เคยสงสัยกันไหมครับว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกี่ยวกับโชคจริงๆเหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าถ้าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค แต่เป็นผลมาจากกระบวนการที่เราสร้างขึ้นเองล่ะ มันจะเป็นยังไง เราจะมาถอดรหัสพิมพ์เขียวที่ว่านี้กันครับ มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับของโฮเวิร์ดชูสเขาบอกว่าโชคคือสิ่งที่หลงเหลืออยู่จากการออกแบบ โอ้โห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็เปลี่ยนมุมมองเราไปเลยนะ มันเหมือนกับจะบอกว่าโชคเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่วิ่งเข้ามาหาเรา แต่เป็นผลลัพธ์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง ผ่านการวางแผน การเตรียมตัว แล้วก็ความพยายามอย่างต่อเนื่องต่างหาก คือเราทุกคนแหละนะชอบฟังเรื่องราวแบบรวยข้ามคืน หรือแบบว่ามีโชคหล่นทับอะไรทำนองนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสำหรับคนส่วนใหญ่แทบจะทุกคนเลยก็ว่าได้ เรื่องแบบนั้นมันเป็นแค่มายาคติครับ การรอโชคเนี่ยมันไม่ใช่กลยุทธ์เลยนะ มันก็เหมือนกับการซื้อลอตเตอรี่ แล้วหวังว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละครับ ซึ่งความสำเร็จจริง ๆ มันไม่ได้สร้างขึ้นมาแบบนั้นเลย แล้วถ้ามันไม่ได้สร้างจากโชค แล้วมันสร้างจากอะไรล่ะ วันนี้เราจะมาดูกันในพิมพ์เขียวนี้ครับ ซึ่งมีเสาหลักสำคัญอยู่ 3 อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ รากฐาน กรอบความคิด และแผนปฏิบัติการ นี่แหละครับ คือกระบวนการที่เราจะมาเจาะลึกกัน
โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยที่เสาหลักแรก รากฐาน ซึ่งก็คือการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง และการทำความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เพราะถ้าไม่มีรากฐานที่แข็งแรงเนี่ย ทุกอย่างที่เราพยายามสร้างขึ้นมา มันก็พร้อมจะพังลงมาได้ง่าย ๆ เลย
คำพูดนี้ของ J.K. Rowling นี่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ ในวินาทีที่เราโตพอที่จะจับพวงมาลัย ความรับผิดชอบก็ตกเป็นของเรา มันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าพอถึงจุดหนึ่งเราก็คือคนขับเคลื่อนชีวิตตัวเองแล้วนะ เราคือคนควบคุมเส้นทางทั้งหมด และจุดนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง
แล้วในทางปฏิบัติล่ะ มันคืออะไรบ้าง ก็เริ่มจากนี่เลยครับ รับผิดชอบชีวิตตัวเองไปเลยเต็ม100%เลิกคิดเรื่องโชคไปก่อนเลย พอเราทำแบบนั้นได้แล้วเนี่ย เราถึงจะเริ่มมองเห็นชัดขึ้นว่า แล้วความสำเร็จในแบบของเราจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ โดยที่มันต้องมาจากคุณค่าและจุดแข็งที่เรามีจริง ๆ นะ ไม่ใช่ของคนอื่น
และนั่นก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ว่าความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยสำหรับตัวเราเองเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไร ไม่ใช่ความสำเร็จในสายตาคนอื่นนะ ไม่ใช่ในสายตาของพ่อแม่หรือสังคม แต่เป็นของตัวเราเองจริง ๆ เพราะถ้าเราตอบคำถามนี้ไม่ได้เนี่ยมันก็เสี่ยงมากเลยที่เราจะเผลอไปใช้ทั้งชีวิต วิ่งไล่ตามความฝันของคนอื่น
พอเรามีรากฐานที่แน่นแล้วนะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาสร้างโครงสร้างด้านบนกันบ้าง นั่นก็คือเสาหลักที่ 2 เรื่องของกรอบความคิดหรือ mindset ของเรานั่นเอง นี่คือการสร้างความมั่นใจและความแข็งแกร่งจากข้างใน เพื่อให้พร้อมเดินไปบนเส้นทางนี้ เรื่องของกรอบความคิดนี่สร้างความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลยนะครับ ลองดูสิ คนที่มองโลกในแง่ร้ายเนี่ยก็จะคอยแต่คิดว่า เอ๊ะ จะมีอะไรผิดพลาดไหม แล้วก็หาเหตุผลมาสนับสนุนข้อจำกัดของตัวเองตลอดเวลา แต่ในทางกลับกัน คนที่มองโลกในแง่ดีล่ะ เขาจะโฟกัสไปที่สิ่งที่ต้องการ แล้วก็คอยมองหาโอกาสอยู่เสมอ ซึ่งการเปลี่ยนมุมมองแค่นี้แหละครับ ถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลย แล้วเราจะเปลี่ยนมุมมองของตัวเองได้ยังไงล่ะ จริงๆ มันมีกระบวนการ 4 ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ เริ่มจาก 1 คือต้องรู้ตัวก่อนว่าเรามีความเชื่ออะไรที่คอยฉุดรั้งเราอยู่ 2. ลองท้าทายความเชื่อนั้นดูซิว่า เฮ้ย มันจริงเหรอ 3. ลองหาหลักฐานมาหักล้างความเชื่อเก่าๆนั้นดู และสุดท้ายข้อ 4 ก็คือ การแทนที่ความเชื่อเก่าด้วยความเชื่อใหม่ ที่มันเสริมพลังให้เราเดินไปข้างหน้าได้นั่นเองครับ มันก็เหมือนกับที่เทียดอร์โรสเวลล์เคยพูดไว้นั่นแหละครับ ว่าแค่เชื่อว่าเราทำได้ ก็เท่ากับสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งโอ้โห นี่คือหัวใจสำคัญของเสาหลักนี้เลยนะ คือไอ้ความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยแหละครับ ที่เป็นพลังขับเคลื่อนให้ความคิดมันกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้
เอาละครับ มาถึงเสาหลักสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากนั่นก็คือ เสาหลักที่ 3 แผนปฏิบัติการหรือ Action Plan ครับ นี่คือจุดที่รากฐานที่แข็งแรงกับกรอบความคิดที่ดีของเรา จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นผลลัพธ์จริง ๆ ที่จับต้องได้
หนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดเลยนะครับสำหรับการลงมือทำก็คือหลักการ 80-20 นี่แหละ แนวคิดมันง่ายมากเลยครับ คือความพยายามแค่ 20%ที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันมักจะสร้างผลลัพธ์ได้ถึง 80%เลยนะ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับมันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องทำงานให้หนักขึ้น แต่อยู่ที่ว่าเราจะหาเจอไหมว่าไอ้ 20%ที่สำคัญที่สุดน่ะมันคืออะไร แล้วทุ่มพลังทั้งหมดไปตรงนั้น
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือว่า เราต้องเปลี่ยนบทบาทตัวเอง จากการเป็นแค่ผู้บริโภค มาเป็นผู้ผลิตครับ ลองถามตัวเองดูง่ายๆว่าในแต่ละวันเนี่ยเราใช้เวลาไปกับการไถฟีด เสพข้อมูล เสพความบันเทิง หรือเราใช้เวลาไปกับการสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่มีคุณค่าขึ้นมา เพราะคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาอยู่ในฝั่งของผู้ผลิตครับ
และหัวใจของการลงมือทำทั้งหมดนี้ก็คือการสร้างนิสัยที่ดีครับ อย่างเช่น เริ่มอะไรแล้วต้องทำให้มันจบ โฟกัสทีละอย่าง อย่าจับปลาสองมือ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ในทุกๆวัน แล้วทำให้ได้ พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ความมั่นใจมันก็จะค่อยๆ มาเอง และสุดท้ายเราก็จะหลงรักในความสม่ำเสมอ หลงรักในกระบวนการนี้ไปเองครับ
เอาละครับ เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันหน่อยดีกว่า จากตอนแรกที่เราคุยกันเรื่องมายาคติของโชค ตอนนี้เราก็ได้เห็นพิมพ์เขียว 3 เสาหลักที่ชัดเจนมากๆแล้วนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือกระบวนการที่เราสามารถใช้สร้างความสำเร็จขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่อยากจะย้ำเลยก็คือ ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่ของที่เราเดินเดินไปแล้วบังเอิญเจอเหมือนเจอของตกอยู่บนพื้นนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เราต้องลงมือสร้างขึ้นมาเอง ทีละเล็กทีละน้อย วันแล้ววันเล่า ผ่านกระบวนการที่เราตั้งใจทำมันจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้คิดกันครับ ในเมื่อความสำเร็จมันคือกระบวนการไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แล้วก้าวแรกของแต่ละคนบนเส้นทางนี้คืออะไร